วันนี้ภาษาบ้านเรา <coughs> เรียกว่า วันข้าวประดับดิน ใครอยากบังสกุล หาบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ก็เขียนชื่อ มาบังสกุล วันนี้จะพู <coughs> ดเรื่องวิญญาณ เดี๋ยวถึง พูดเรื่องวิญญาณก่อน ในสมัย พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง โลกคนคนนั้นมาเกิด ในรัชกาลที่เก้า เขาเรียก วิญญาณ พยาบาท พันเอกสนอจินตรัตน์ ตายแล้วฟื้น ป่วยเป็นโรคไตวาย ไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาลทหาร โรงพยาบาลมงกุฎ ทีนี้คนคนนี้ เกิดในรัชกาลที่หนึ่ง สมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตายไปแล้วเรามาเกิด ก็เรียกวิญญาณพยาบาท เป็นลูกเจ้าเมือง เจ้าเมืองเชียงใหม่ ที่นี่คนใช้ พญา สมัยโบราณเขาเรียกศักดินา คุณหลวง คุณพระ หลวงประดิษฐ์มโนธรรม จอมเหมือนปอพิบูลสงคราม หลวงพิบูลสงคราม สมัยโบราณ ที่นี่คนใช้ พญา คนใช้เจ้าเมือง ไปแอบดูลูกสาวเขา เวลาเข้าห้องน้ำลูกสาวก็จับได้ ก็เลยมาฟ้องพ่อ มาฟ้องพญา ทีนี้พ่อก็โกรธมาก สมัยรัชกาลที่ห้า เขาเรียกว่าคือคา คืออย่างมัดใดเขาเห็นไหมสี่เหลี่ยม มัดใด เอาสวมคออย่างนั้นนะแล้วก็แบกมัดใด อย่างนี้ แล้วก็ล่ามโซ่ ล่ามโซ่ ทรมานไม่ให้กินข้าวกินน้ำ ผลที่สุดก็เลยตาย คนที่ คนใช้ ตายก็เลยมาเกิด ในรัชกาลที่9เหตุเกิดรัชกาลที่1ทีนี้วันนั้นเขา คน ผู้หญิงคนนี้ชื่อ พัน ร้อยตรีหญิงชวนชื่น ทำงานอยู่กรมน.พวกทหาร วัดนั้นชื่อวัดเทพลีลาอยู่ในกรุงเทพ ทีนี้แกเขาเชิญไปในงานบวช นาค แห่นาคไปสองรอบ สามรอบเวียนโบสถ์ พอถึงรอบที่สาม ร้อยตรีหญิงชูชื่น หน้ามืด วิงเวียน ล้มฟุบลง คนในกระบวนแห่ก็งงกัน กูจะกินเลือดกินเนื้อมึงมันเป็นเสียงผู้ชาย กูจะกินเลือดกินเนื้อมึงแล้วก็บอกว่า เขาชื่อนั้นชื่อนี้ เขาตายในสมัยรัชกาลที่9โดนทนทุกข์ทรมาน กูจะกินเลือดกินเนื้อ พอดีมีแพทย์มีพยาบาลด้วย ไปในงานบวช เขาก็เลยเอาสลิง มาดูดเลือด ดูดเลือดก็มาแตะ แล้วก็เขียนชื่อบังสกุล เขาบอกว่า อยู่หน้าโบสถ์ วัดอะไรพูดเมื่อกี้ วัด นะ วัดเทพลีลา เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆโบสถ์เขาชี้จุดด้วย เขาไปขุดนะ ปรากฏก็เจอโครงร่างกระดูกมนุษย์ แล้วก็ โซ่อยู่ที่ขานี่ โซ่เหล็ก เขาก็เลยเอาสลิงมาดูดเลือด ไปบังสกุล บูจะกินเลือดกินเนื้อมัน พอเขาได้กินเลือดกินเนื้อ เขาก็อโหสิกรรม แล้วก็เรื่องเกิดที่จังหวัด จันทบุรี เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว คนจันทร์ไปซื้อพลอย ที่แอฟริกา แต่ก่อนพลอยเขมร พลอยเวียดนาม พลอยพม่า พอลูกศิษย์พระอาจารย์เกี่ยวข้องกับพลอยเยอะ คนขับรถอาจารย์ ชื่อคุณชาตรีนะ ก็พ่อค้าพลอย ทีนี้ ไปซื้อพลอยแอฟริกา เพราะพลอยเขมรหมด เขาเรียกพลอยแดง เขาเรียกทับทิมสยาม เป็นเม็ด สีเหมือนบักพิล่าเขาเนี่ย บักทับทิมเนี่ย ทีนี้เขาก็ไปฆ่า ไปปล้นพลอยพูดง่ายๆบ้านก็เป็นบ้านก็มารอ บ้านยังไม่ถาวร ตีพังๆไว้ก่อน พวกไปซื้อพลอยไปพักอยู่เป็นเดือน2 เดือน ก็จะซื้อพลอยได้ เพราะเทคโนโลยี เขายังไม่ทันสมัย ก็ทำบ้านชั่วคราวอยู่ ทีนี้เขาปลอมตัวเป็นตำรวจแอฟริกา พวกผิวมืด เขาเรียกไอ้มืดตัวดำๆพวกแคมมารูน อยู่จันทบุรีก็เยอะ เขาแทงตาย ตายทีนี้ คนจันทร์ ขันเช่าศพมาจากแอฟริกา มาถึงกรุงเทพ ค่าเครื่องบินหนึ่ง 2-3 แสน เขาก็เลยเผาที่โน่น ไม่รู้จักกับพระอาจารย์นะ คนเผานะ มาอธิบายให้พระอาจารย์ฟัง ทีนี้เขาก็ ทำฌาปนกิจ เป็นวัดบ้านวัดเจ้าคณะจังหวัด ชื่อวัดไผ่ล้อม คนตายเนี่ย มาสิงเมีย ชื่อปาบิน คนตาย มาสิงเมีย เราก็ได้พยุงปีก พูดจาเลอะเลือนเหมือนแบกกระสอบ วันนี้พูด เรื่องวิญญาณ ส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัด เขาเรียกโรงพยาบาลปกเกล้า ปกเกล้าในการที่เครียด โรงพยาบาล ประจำจังหวัดจันทร์ ทีนี้วิญญาณก็บอกว่า ให้เอาปัจจัยไปถวายพระอาจารย์วัดคลองมะลิ นี่มันแปลกตรงนี้นะ เขารู้จักเราหรือเปล่า ไม่รู้จักได้ยินแต่ชื่อว่างั้น ทีนี้เขาก็เลยเอากระดูกไปทำฌาปนกิจ วัดเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายมหานิกาย วันนั้นพระอาจารย์ไปฉันข้างนอก ไปฉันที่จันทร์ ฉันในตลาด กลับมาถึงวัด ประมาณ10 โมง มีพระมาคอยอยู่กุฏิพระอาจารย์3 รูป มีโยมเที่ยวรถหนึ่ง พอเราลงรถ ไปยังไงมายังไงเนี่ย พระมาจากไหน ผมมาจากวัดไผ่ล้อม ผมเป็นพระใหม่ บวชหน้าไฟ อุทิศส่วนกุศลให้โยมแม่ โยมแม่มาไม่ได้ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลปกเกล้า วิญญาณบอกว่า ให้เอาปัจจัยมาถวาย พระอาจารย์วัดคลองมะลิเนี่ยมันแปลกตรงนี้ เขารู้จักเราหรือเปล่า ไม่รู้ เราก็เลยขอชื่อ คนตายชื่ออะไรชื่อป๋าบิน ฌาปนกิจวันที่17วันที่18กันยา ในระหว่างพรรษาเนี่ย พระอาจารย์ก็บังสกุลนั้น อุทิศส่วนกุศลไปให้ ตีสอง เราก็นั่งสมาธิ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ขอแผ่เมตตาให้ป๋าบิน จงได้รับส่วนบุญ จงไปเกิดดีถึงสุขเถอะ ไม่ต้องห่วงลูกห่วงเมีย ลูกเมีย เขาตาม วัตถุประสงค์ของโยมแล้ว ตีสี่ ไปบอกเมียอยู่โรงพยาบาล ของไปถวายพระอาจารย์วัดคลองมะลิเขาได้รับแล้วว่างั้น เมียก็เบาอกเบาใจกันคืออิ่มทิพย์ ลุกจากโรงพยาบาลมานั้นเป็นวันพระ เราก็ไปทำบุญที่วัด ถ้าเขาไม่ไปพระอาจารย์ไม่พูด เพราะไม่มีสักขีพยาน จะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ จะเป็นเณรคำสอง ทีนี้มันพระคนเต็มศาลา ใครเป็นแฟนป๋าบินมาหรือเปล่า มาเจ้าค่ะยกมือขึ้น ก็มาสัมภาษณ์ เป็นยังไงอ่ะโอ้ยหนูกลัววิญญาณเขาจะไม่ออกไป หนักเหมือนแบกกระสอบ พอวิญญาณเขาออกไปแล้วก็เบา ก็เลยมาวัด เราฝันบอกอีกต่างหาก เขาขุดพลอยไว้หลังบ้าน ฝังพลอยไว้ ไปขุดมาขายได้อีก2 ล้านบาท ก็แล้วหลานชาย มาบวชกับพระอาจารย์ ตายไม่ได้สูญ ใจเป็นผู้ไปเกิด คุณงามความดีที่เรียกว่าบุญบุญ แนบติดใจไปทุกภพทุกชาติ คนโบราณก็ต้องว่า ยากลัวเจ๊กเหล็กกลัวฝรั่ง สตางค์กลัวไทย จะไหลกลัวพระ มานะกลัวมาร ยากลัวเจ๊กคนจีนขยัน พิธีเชียงเม้ง ที่ชลบุรี เดือนมีนาเมษาเนี่ย เขาจะเอากระดูกบรรพบุรุษ ป่าช้าเขาสุดลูกหูลูกตา เป็นหมื่นๆไร่ ที่เมืองชล เขาเคารพ ปู่ย่าตายาย ภาษาจีนเขาเรียกว่ากง ปู่ทวด เขาถึงเจริญคนจีน พวกเราเนี่ยเหยียบย่ำพ่อแม่ เลือดทุกหยดมาจากพ่อจากแม่ คนอื่นรักเรารักไม่บริสุทธิ์ หนึ่งเขาว่าเราสวย สองเขาว่าเรารวย ลูกหูหนวกตาบอดขาหักแข้งหัก พ่อแม่กอดได้อยู่ได้ ผมมาตุมาตาปิตโล บิดามารดาเป็นผมของบุตร รักลูกโดยเมตตา อยู่ในท้องแม่ 8-9 เดือน ไม่ได้เสียค่าเช่า ออกมาเลือกอยู่ของตัวน้องตัวไม่ให้กัน เขาถึงว่าลูกตายไม่เสียดายเท่าลูกชั่ว เดี๋ยวนี้มันมีแต่รอ แล้วก็ลากพ่อแม่ไปโรงพัก จำไว้นะลูก ตัวเล็กๆนะ รักพ่อรักแม่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรักพ่อรักแม่ รักเพื่อน เพื่อนเอาโหลมาเนี่ย มันไปแล้ว กลางคืนมันก็ไม่นอน กดหาพ่อหาแม่มัน ทั้งวันทั้งคืน นอนตื่นสายๆ นอนนานได้งานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด มีเงินหน้าสด หมดเงินหน้าแห้ง ใครอยากเป็นเศรษฐี ให้ตื่นสายๆ ให้สันหลังยาวๆ จำไว้ โอวาทหลวงตา ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ เรื่องกฐิน อาทิตย์แรก ทอดที่จันทบุรี ออกพรรษาได้3 มื้อ ทอดจันทร์ วันที่31ทอดที่บ้านโจด วันที่30วันเสาร์ ที่ เป็นวันรวม วันที่31เป็นวันทอด วันอาทิตย์ ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี วัดป่าสามัคคีธรรมบ้านโชติ วันที่31ตุลาคม คุณยายหนึ่งเพิ่นอยู่พัทยา ปีก่อนเพิ่นก็มาทอด เพิ่นเสียเงินมาถวายเฮา1 ล้าน เฮาบ่เอา เอาจังซี่ใส่ยายว่าซั่น เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน วัดป่าบ้านโจทย์ซะ มาย้าย84เราเด้อว่าซั่น เป็นอยู่พัทยา มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก นั่งเครื่อง มาลง สนามบินร้อยเอ็ด ลูกหลานสิไปรับดอกไป เนี่ยเขาจองโรงแรมไว้แล้ว ทางพระยโสน เมื่อนั้นผู้จัดการโรงแรมก็มากราบอาจารย์อยู่ เพราะว่า พอเสียง มาจากวัดป่าบ้านโจทย์จังว่าซั่น บ่เคยมาก็เลยมา เจ้าของโรงแรม เดี๋ยวนี้จองโรงแรมไป จักห้องแล้วบุญ เวลาพระยถาเขาก็น้อมใจไปถึง ผู้ตายก็จะหายอยากหายหิว อิ่มเอิบ คืออิ่มทิพย์ ใจนั่นเป็นผู้รับทราบ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ใจประเสริฐ บุญก็สำเร็จที่ใจ บาปก็สำเร็จที่ใจ การรักษาสมบัติใดๆ รักษาใจเป็นเยี่ยมในโลก เวลาคับแคบก็คับแคบที่ใจ เวลาสุขก็สุขที่ใจ เวลาทุกข์ก็ทุกข์ที่ใจ ทุกข์หนักๆเข้าตายดีกว่า ตะวังโลกกำลังเริ่มขายดีเลย ร่มควร คนเครียด ตะวังโลร่มควรตาย เป็นข่าวทุกมือ อย่าไปเครียดมั่ง เราลืมตามาดูโลก จากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ย ไม่มีใครหาบสมบัติมาหรอกโยม มาหาเอาใหม่ มาอาศัยชั่วคราว แต่เราจากโลกนี้ไปก็เป็นสมบัติของคนอื่น เรายังไม่ตายมันก็แย่งกันแล้วลูก กูได้น้อยมึงได้มาก ฟ้องร้องกันหมด ไปตามโรงตามศาลน่ะ บุญนี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ใครมาแย่งชิงเอาไปไม่ได้ แนบจิตใจเราไป ให้พากันทำ ก่อนตายเนี่ย ตายเลยจังไปข้อหีปกปกเป๊กเป๊ก รับศีลในพ่อรับศีลในแม่ มีชีวิตอยู่วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่นบ วันศีลไม่ละ วันพระไม่ถือ มันเจ้าดีมาจากไหน ไปสวดจนพระปากฉีก มันก็ไม่เกิดประโยชน์ พระก็สวดเอาสตางค์กูมา เอาสตางค์กูมา ปากก็คุยกันไปนู่นนบไป มันได้ประโยชน์อะไรล่ะ ต้องสร้างกุศลก่อนตาย จำไว้ พระไม่ค่อยสอนความจริง โยมจะโง่ เวลาตายเราอ่านประวัติกันยศย่อย ทำความดีอย่างสั้นทำความดีอย่างซื่อ โกหกกัน อ่านประวัติ8 ชั่วโมงก็บ่จบ ตอนมีชีวิตอยู่วัดก็บ่เข้า พระเจ้าก็ไปนบ มันเสียวดีมาจากไส อ่านแล้วบังสกุลกัน ทอดบังสกุลกันอยู่หัน8 ชั่วโมงบ่จบ บ่ได้ประโยชน์โยม อย่าพากันไปงมงาย เอารับพร ยะถาวาริวหาปุรา ปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา โยสัพพะโรโควินัสสะ วาเทวะวันอันตราย โสขี เนภายุโกภวะ อาภิวาทนาสี เนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง วะ กาเลดาดันติสัพพัง วานันโยเวตมัจจา กาเลดาดินังอริ โยโสโพเตสุนานิ เวมาสัญญมานาดา เวโม มินาหิ เยตตาอนุโมทัน วโรมิวะ อาเทนานากินา เอมิปุญญาสาราหิ ตาส ปฏิวานาจิต ยะถาดินามหาปะ ปุญญานิปะโลกัส ปาติตาโหนิ ปานินัน ภาวะตุสาภะ นาคันโนสามัง อา นังมุต ตา เน สดาโสติภวันตุ อามานุสาภะ นาคันโนสา วะ ธรรมา นาสนาโส ภวันตุ ภาวะตุ สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ทิ ภวันตุเต